แต่คนเยอะแค่นั้นแหละตรงนั้นอ่ะ นั่น
เดี๋ยวตกลงข้างล่างไม่ได้นะพี่ โทรศัพท์อะระวัง พี่อย่าวางเด้อตกลงข้างล่างไม่ได้สักเครื่องนะ
เครื่อง โดนน้ำไปเลย
จุดที่สองเป็นการเสี่ยงทายหลวงปู่นะครับท่านหลวงใหญ่นะครับที่ เราพุทธบาทจำลองนะครับ จุดสุดท้ายนะครับก็เป็นการเสี่ยงทายวงแผ่นของดวงใจ นะครับลงของดวงใจก็จะเป็น พญานาคเกี้ยวนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักความปรารถนา โมทนาเป็นศรัทธาบารมีนะครับให้เป็นทานบารมีศรัทธาที่ ท่านได้โมทนาบุญร่วมที่มีโอกาส นะครับมาสร้างกุศลผลบุญร่วมกันกระทำบุญกองบุญบารมีกันก็ขอ อาเรียนเชิญเลยนะครับพี่น้อง
อืมสวยว่ะ
เราได้มีโอกาสมากราบไหว้นะครับบูชา นะครับสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจ นะครับได้เดินทางมาในสถานนะครับมีโอกาสก็ขอเรียนเชิญเลยนะครับ สำหรับท่านที่จะบูชา